สวัสดีครับ ร้าน 81 ไบค์สาขาเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ ER6N นะครับ ตัวนี้โฉมท้ายๆแล้วนะครับ โช้คสีเขียว
เป็นลูกได้ของ
ยางหน้าหลัง IRC นะครับ รถสะอาดนะครับ เบาะแต่งนะครับ
ยิงขึ้นไปเก็บบอล ยิงไปยังไงต่อ
มีตูดมดเล็กน้อยนะครับ กระจกปลายแฮนด์ครับ
น้องๆของโรงเรียนเก็บเลยครับ อย่าให้บอลหายนะครับ ว่างไว้ มีอะไร
มีกาดหม้อน้ำนะครับ ท่อโยชินะครับ ท่อโยชิมูระ
เป็นลูกได้ของ
เสียงนุ่มกำลังดีนะครับ ไม่ดังมาก ดูเลขไมล์กันครับ มีตัววัดโวลต์ให้นะครับ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ เลขไมล์ 34,000 ฟังเสียงเครื่องกันครับ